มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมเนาะค่ะ หลังจากที่น้ำลดแล้วกะมาเบิ่งความเสียหายเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำกะเน่าเหม็นเนาะค่ะ เบิ่งบริเวณจ้ะ แต่ก่อนพุ่นกะน้ำท่วมกะสุดหูสุดตาพุ่นเลยเด้อค่ะ น้ำถ้ามาแห้งก็นี่กะคาดว่ากะสิขึ้นไปสูงไปหาบ้านเฮาอยู่เนาะค่ะตัวกับ กะหัวตะมาหอดชื่อนี่อันนั้นกะเป็นบริเวณหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะ จะมาหอดนี่น้ำก็เลยลด แต่ว่าตอนนี้กะเหม็นเนาะค่ะน้ำกะเหม็นเน่า แล้วกะเบิ่งน้ำจ้ะน้ำเน่าถ้าเฮาลงไปนี่ก็คือน้ำเป็นน้ำคั่นเลยเด้อค่ะนี่ฝากะคืมมาแล้วนะจ๊ะกะยังพันในตกดอกกะคืมอยู่แบบนี้แต่มือเช้านี่เนาะค่ะมื้อนี้กะแม่วันกะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าน้ำลดแล้วเฮายังเหลืออีหยังบ่กะเบิ่งเอาค่ะพี่น้องอาทิเพิ่นกำลังน้ำมวลใหญ่ๆกำลังลงไปหาพี่น้องเฮาทางกาฬสินธุ์สารคามหมู่นั่นก็เอาใจซอยด้วยค่ะ หลังจากน้ำลดก็คือสิเป็นแบบเดียวกันนี่แหล้วเนาะค่ะเขาก็เน่าเปื่อยเบิดแล้ว บริเวณนี้เพิ่นก็เป็นหนองปลาเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ว่านเขาน้ำก็คือสิออกเบิดแล้วล่ะค่ะแม่วันให้มาเบิ่งทางเขตขอนแก่นน้ำเนาะค่ะว่าน้ำลดซ้ำใดแล้วตอนนี้ก็ลดลงหลายแล้วเนาะค่ะก็เอาใจซอยพี่น้องเฮาทางมวลน้ำที่กำลังลงไปหาเพิ่นเนาะค่ะให้สู้ๆไปน้ำกันค่ะพี่น้องกะว่าพันในรถเบิดดอกค่ะทางพุ่นกะยังเลิกคักอยู่ค่ะก็ให้มาเบิ่งความเสียหายเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่วันก็บ่ได้ออกหาไทยหมองเพิ่นน้ำท่วมหมองเพิ่นเดือดร้อนคักๆเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าก็ออกไปยากจังน้อยแม่วันก็เลยมาไทยคลิปความเสียหายของ พี่น้องทางเขตขอนแก่นเฮาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาใจสู่พี่น้องสุขคนเด้อค่ะหวัดดีค่ะ